อย่าเลื่อนผ่าน ถ้าคุณกำลังเจ็บจากที่เธอเดินจากไป อย่าข้าม ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเธอมีอำนาจเหนือคุณ และยิ่งอย่าปิดคลิปนี้ ถ้าในใจคุณยังแอบหวังว่าเธอจะกลับมา วันนี้คุณจะไม่ได้ฟังคำปลอบใจ คุณจะได้ยินความจริงที่คุณต้องรู้ เพราะวันหนึ่ง เมื่อเธอเริ่มรู้สึก เมื่อเธอเริ่มเสียใจ เธอจะเงียบเหมือนคุณตอนนี้ ไม่ใช่เพราะเธอแกร่ง แต่เพราะเธอไม่รู้จะพูดอะไร หลังจากเธอเลือกเดินจากคนที่ไม่มีวันได้เจออีกแล้ว She left to hurt you, not heal herself. เธอไม่ได้จากไปเพราะอยากเยียวยาตัวเอง เธอจากไปเพื่อดูว่าคุณจะเจ็บแค่ไหน อย่าหลอกตัวเองว่าเธอสับสนหรือยังรัก หลายคนไม่ได้เดินจากเพราะเจ็บ แต่เดินเพราะอยากให้คุณเจ็บ มันคือเกมของพลัง และเมื่อเธอรู้ว่าแค่การเงียบหรือถอยหนึ่งก้าวสามารถทำให้คุณวิ่งตาม เธอก็จะใช้มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เกมนั้นจะจบทันที เมื่อคุณไม่วิ่งตาม ไม่ร้องขอ และไม่ส่งพลังให้เธออีกต่อไป เธอจะเริ่มไม่แน่ใจ เริ่มเงียบ เริ่มไม่กล้ากลับมา เพราะเธอจะรู้ว่า ครั้งนี้คุณไม่ใช่เหยื่ออีกแล้ว Pain is the greatest teacher if you let it be. ความเจ็บปวดไม่ใช่คำสาป มันคือครูที่โหดที่สุด แต่ซื่อสัตย์ที่สุด ปัญหาคือ คุณอยากลืมมันเร็วเกินไป คุณอยากข้ามมันแทนที่จะเรียนรู้จากมัน แต่ถ้าคุณยอมอยู่กับมันสักพัก ยอมรู้สึก ยอมร้องไห้ ยอมเผชิญหน้า คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันมาเพื่อเตือนคุณว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนวิธีมองตัวเอง เปลี่ยนวิธีรัก เปลี่ยนวิธีให้ค่า เพราะคุณไม่ได้เสียผู้หญิงคนนั้นไป คุณเพิ่งเสียตัวตนเดิมที่ยอมคนมากเกินไปต่างหาก และความเจ็บนี้แหละ จะสอนให้คุณไม่ย้อนกลับไปเป็นแบบนั้นอีก The power of silence is louder than rage. ความโกรธมันดัง แต่มันหมดพลังเร็ว แต่ความเงียบมันลึก มันบาด และมันก้องนานกว่า คุณไม่ต้องพูด ไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องอธิบาย แค่เงียบอย่างมีพลัง เงียบไม่ใช่การหนี เงียบคือการตั้งหลัก เงียบคือการยืนอยู่ในจุดที่คุณไม่ขอให้ใครเข้าใจอีกแล้ว ผู้หญิงที่จากไป เพราะอยากให้คุณไล่ตาม จะเริ่มกังวลเมื่อคุณเงียบ เพราะเธอจะไม่รู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกอะไร และไม่มีอะไรหลอนผู้หญิงได้ เท่าความเงียบจากผู้ชายที่เคยรักเธอหมดใจ Stop explaining yourself. Let her wonder. พอแล้วกับคำอธิบาย พอแล้วกับการพยายามให้เธอเข้าใจว่าทำไมคุณถึงรัก พอแล้วกับการเขียนข้อความที่เธอไม่อ่าน เพราะความจริงคือ คนที่อยากเข้าใจ เขาจะฟังโดยไม่ต้องขอ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออ้อนวอนความเข้าใจจากใคร คุณไม่ได้ต้องอธิบายว่าคุณดีพอ คุณต้องเป็นคนที่ดีพอโดยไม่ต้องพูด และสิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือ ปล่อยให้เธอสงสัย ปล่อยให้เธอคิด ปล่อยให้เธอจินตนาการไปเอง ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร เพราะเธอจะไม่มีวันรู้ และนั่นแหละคือชัยชนะ You were the prize. She was the test. คุณไม่ใช่ของแถม คุณคือรางวัล แต่คุณลืมจุดนั้นไป เพราะมัวแต่พยายามพิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็น ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่บทพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรหรือเปล่า แต่มันคือบททดสอบว่า คุณจะยืนหยัดกับคุณค่าของตัวเองได้หรือไม่ เธอมาในชีวิตคุณในฐานะข้อสอบไม่ใช่รางวัล เธอมาทดสอบว่าคุณจะลดตัวเองลงเพื่อรักษาเธอไว้ หรือคุณจะยืนในจุดของคุณ แล้วปล่อยสิ่งที่ไม่เคารพคุณเดินจากไป และวันนี้คุณเลือกแล้ว คุณจะไม่สอบตกซ้ำสอง เพราะคุณเพิ่งจำได้ว่า คุณนั่นแหละคือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ที่เธอทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว Control the mind or be controlled by her memory. คุณมีสองทางเลือกเท่านั้น ควบคุมความคิดตัวเอง หรือถูกหลอนด้วยความทรงจำของเธอไปเรื่อยๆ ตอนเธอจากไป เธอเอาร่างกายไป แต่คุณยังให้พื้นที่เธออยู่ในหัว รูปเธอยังอยู่ในมือถือ เพลงที่เธอชอบยังเปิดซ้ำ และคำพูดของเธอ คุณยังเอามันมาทำร้ายตัวเองทุกคืน ฟังให้ดี ความจำไม่ใช่ศัตรู แต่ความยอมจำแบบไม่มีวินัย คือกับดัก หยุด replay หยุดสร้างฉากที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง และเริ่มตั้งคำถามว่า ผมจะสร้างอะไรใหม่แทนภาพเก่านี้ คุณควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่คุณควบคุมวิธีเล่าเรื่องนั้นในหัวคุณได้ และถ้าคุณไม่ทำ เธอจะควบคุมคุณ แม้เธอจะไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้วก็ตาม Attention is currency and you're spending too much. ความสนใจของคุณคือสกุลเงินที่มีค่ามากที่สุด แต่คุณใช้มันไปกับเธอมากเกินไป ใช้ไปกับการดูสตอรี่ ใช้ไปกับการเช็คโพสต์ ใช้ไปกับการเฝ้ารออะไรที่ไม่มีวันกลับมา ทุกครั้งที่คุณให้ความสนใจ คุณกำลังจ่ายให้กับคนที่ไม่ได้จ่ายกลับมาแม้แต่นิดเดียว คุณต้องเรียนรู้ว่า พลังของคุณไม่ได้อยู่ที่การให้ แต่อยู่ที่การเลือกไม่ให้ด้วยซ้ำ อย่าขอความสนใจจากคนที่ทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน อย่าจ่ายพลังงานให้ความทรงจำ เพราะมันจะดูดคุณจนว่างเปล่า ตั้งแต่วันนี้เก็บพลังของคุณไว้ แล้วลงทุนกับสิ่งเดียวที่ไม่มีวันหักหลังคุณ ตัวคุณเอง Attraction grows in absence, not begging. ไม่มีใครตกหลุมรักคนที่ขอให้ถูกรัก แต่คนเราจะเริ่มคิดถึงกัน ตอนที่อีกคนหายไปโดยไม่มีคำลา เสน่ห์ไม่เกิดจากคำขอ แมันเกิดจากความลึกลับ จากความเงียบ จากความที่อยู่ดีๆ คุณก็ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณเคยอ้อนวอน ส่งข้อความยาว ขอโอกาส นั่นคือคุณกำลังลดเสน่ห์ตัวเองทุกคำ วันนี้คุณจะเปลี่ยนเกม คุณจะไม่ขอ ไม่ง้อ ไม่แสดง คุณจะหายไป อย่างคนที่มีคุณค่าเกินกว่าจะนั่งรอให้ใครกลับมา และถ้าเธอเริ่มคิดถึงคุณ ปล่อยให้มันเกิดขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นแหละเสน่ห์ที่แท้จริง Your success is the loudest revenge. อย่าใช้คำพูดล้างแค้น อย่าใช้การประชดตอบโต้ ถ้าคุณอยากให้เธอรู้ว่าเธอพลาด จงประสบความสำเร็จ เงียบเงียบๆไม่มีอะไรทำร้ายอีโก้ของคนที่ทิ้งคุณได้เท่า การที่คุณกลายเป็นคนที่เธอไม่กล้าเดินเข้าไปหาอีกต่อไป ไม่ต้องโพสต์โอ้อวด ไม่ต้องแสดงให้โลกเห็นว่าคุณโอเค แค่เป็นคนใหม่ที่ล้ำกว่าเดิมในทุกด้าน ด้านที่เธอไม่เคยเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นได้ แล้ววันหนึ่ง เธอจะเห็นคุณในที่ที่เธอไม่เคยอยู่ด้วย เธอจะเงียบไม่ใช่เพราะเธอไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเธอรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เธอมีสิทธิ์พูดด้วยอีกแล้ว Detachment isn't cold, it's clarity. การตัดอารมณ์ไม่ใช่ความเย็นชา มันคือความชัดเจนทางจิตระดับสูงสุด คุณไม่ได้ใจแข็ง คุณแค่เลือกที่จะไม่ใช้ชีวิตภายใต้ความผันผวนของคนอื่นอีก คุณยังรักได้ ยังให้ได้ แต่คุณจะไม่ยึดติด คุณจะไม่สร้างโลกทั้งใบไว้ในมือใครคนเดียว เพราะคุณรู้แล้วว่า ความผูกพันที่ไม่มีสติคือโซ่ตรวน แต่ความรักที่มาพร้อมกรอบชัดเจน คืออิสระที่แท้จริง คุณไม่ได้หยุดรัก คุณแค่หยุดยอม และนั่นแหละคือจุดที่คุณแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะคุณหนีความรู้สึก แต่เพราะคุณควบคุมมัน โดยที่มันไม่ควบคุมคุณอีกต่อไป คุณไม่ต้องรอให้เธอกลับมาเสียใจ เพราะวันที่คุณหยุดวิ่งตาม คือวันที่เธอเริ่มรู้ว่า เธอเสียของมีค่าไป โดยไม่มีวันได้คืน แล้วเจอกันใหม่